โอ้ย ขนาดบ่ได้เรียนหน้าฝนเนาะ อ้าวเออ เออใครเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย พอพอ
ดึงดาบเลย
ถึงหน้าแล้ว
ดึงทางเนี่ยต้องเข้ามาทาง
เนี่ยเนี่ยเต้นเข้ามานี่ก็ได้เนี่ย ใช่ เอ้ารถบ้านห้องไปไหนคันนึง
ไอ้แกแกไปซ่อมแอร์ครับ
ไปแล้ว ยายเต้นได้ อ๋อ คน โอ้คนเก่าฮะตัวนะ คนเก่าตอนนั้นตัวน่ะ คนคนกรุงเทพอะเดีย บ่รู้ว่ารถลูกพี่ติด ตอนแรกสองคันนั้นติดครับผมมาเอาขึ้น เอาขึ้นเอารถได้สิทธิ์ขึ้นไปคันหนึ่ง เหลือรถฉัน เอาบ่ขึ้น รถเจ้าของมาติดจ้อยมาที่นี่ เนี่ย คันนั้นเลยติดแล้ว ติดแล้ว ฮะ
เป็นร่องพอดี
เออ
ได้ห้างเป็นร่องพอดีเลย
บอท่านบอท่านเอารถ คันนี้มีตะขอหลัง คันนี้มีตะขอหลังอยู่
มีมีวะ
มีมีมี เฮ้ยหันล้อตรงๆใช้ ใช้ใช้ บอกมันหันล้อตรงๆเนี่ย เอา ดึงกูดึงกันอยู่นี่แล้ว ที่เครื่องมือแล้ว ตรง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  ตรงตรงหน่อย
เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เอาเอา
โอ้
เอา
พอพอ พอพอ
ถอยถอยถอย เดินเดินนะเดินเดินนะ
บ่เอาเตี่ย เปลี่ยนคันเตี่ย
เดินเดินนะเดินนะ
เดินหน้า
เดินนะ
เดินหน้าหนึ่ง พอ เอาอีกวะ เตรียมถอย เลยเลย พอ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  เดินหน้าป่ะ ได้ชานถอยไหม
ข้างหน้าไม่ได้เลยว่าข้างหน้า
เอาเอาไอ้อันนั้นอัดข้างหน้าให้ไอ้เนี่ยเอาเฟียงอ่ะ พุ่งไปข้างหน้านะได้ปะ พุ่งมาพอยืนได้เนี่ย
นี่ นี่ไงจ้าไปดึงเจ้าขึ้นมาได้
บอสเนี่ยพอพอขึ้นมาได้เนี่ยขึ้นมาเบรกอยู่เนี่ยพอขึ้นได้นะ มันรถเกียร์ได้ว่ามันขึ้น เกียร์สอง รถมึงติดลมมึงอ่ะเกียร์สอง โอ้ พอกูเอ้ย ปวดหัวเลย เอาคันไหนสองคัน ดึงสองคัน ดึงสองคันสติอีกเส้นหนึ่ง
โตอยู่กับตั้ง
เอออยู่รถปัน นี่มาแล้วมาแล้ว น้ำก้นมาแล้ว
ดึงเราก็ได้ดึงคู่กันนะ มันบีใส่กันเนี่ย มันแล้วมันเป็นรถขนาดนั้น รอไป
อ่ะ ดึงกันปั่นรถไฟเลยประเทศนะ
ได้จะตีแล้วป่ะฮะจะตีแล้วนี่ได้จะตีแล้ว
อ่ะมันค้นมันไปเดียวกันเบิดเดียวนะ เอ้ยไปเอาโซ่มันนะเว้ยอยู่รถเครื่องปั่นเว้ย เอาถ้ารถพวกมึงติดลมที่มีคนอยู่ให้บ่วะ เอ๊ะ เอ๊ะ กูบ่ดึงเลยนะ รถมึงติดกูบ่ดึงเลยนะ ฮ่านี่ อย่ารถไฟเลยมัน แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับดึงรถเอารถเอากันขึ้นก่อน ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ